เนี่ยนางเอกยืนอยู่นี่ เออ เอายังไงหมวย เขาเลิกกัน ไอ้มีผู้ใหม่แล้ว เออ เอาเอาซ้อมซ้อมจริง
เอาไหมลงมาบอกเลยเขาเด้อ
มึงเหมือนมึงขี่มอไซค์มาหาผู้สาวนะมาบอกเลิกเขา เออเอาเริ่มเอาเอามึงยืน เอาแค่เบิ้งเบิ้งเฟรม เอาลงมาเลยลงมาจริงจังปุ๊บ ไม่ตาย นะสัตว์เอาไป เอาสิขี่มอเตอร์ไซค์เองมาเลยเดี๋ยวบ่ไม่ได้เลยเนาะ
บ่ได้ครับ
ไม่ได้สมจริงเอาเอาขึ้นขึ้นคอมขึ้นคอมแล้วลงลงรถนะอ่าไอ้หมวยมาหมวยแล้วหรอบ่
ไทยอีกรอบหนึ่ง
อ่า อ่าลงรถมา เพื่อมาปฏิเสธมาปฏิเสธความรักมาถึงปุ๊บ
เกือบน่าจะไปหมดแล้วครับ
อืม
มวย
อืม
เขาเลิก เขาเลิกกันแล้ว
อืม
ไอ้นี่ทำไม
โอเคขึ้นรถเลย เออ
คนแน่ใจ
ไปเลย
แต่ไม่รู้
โอเคมาหมวยมาเอาบอกเฟรม
เคยเรียกเขามาสวยเบิ้ลมือวะเบิ้ลเบิ้ล
แน่นอนเลยมันแดด
กว่าจะได้ นี่หลงบ่
มา ยืนดีๆยืนเออ อ่ะ เอาดีๆเด้อเอาเทคเดียวมันห่อนแดดอ่า สามสองเดี๋ยวเดี๋ยวสาธิตขึ้นเครื่องคอมมันใส่กัน อ่า สามสองหนึ่ง action
มวย เขาเลิกกันแล้ว ไอ้นี่ทำไม
มีคนมีคนนั่นน่ะข้างหลัง ยืนยืน ติดบ่ มีพูดติดติดติดแม่
เอาเขาอีกรอบนึง
ติดแม่
สองหนึ่ง action
พระเอก ไม่ไงพระเอก
ไอ้สาธิตจับมือไอ้สาธิตนะ ไอ้สาธิตสิไปใส่ เออ สิไปใส่
ไอ้นี่ทำไม แตก
ได้โยนแน่เลย มึงเล่นต้องลงอยู่ เพื่อจะไปปฏิเสธความรักกับความรักครั้งนี้ที่มันเรามีคนใหม่ ไอ้สาธิตเจ้าสิไปใส่ ไอ้สาธิต เออดึงแขนนายเข้าไปเนี่ยเออเจ้าจะไปหนูยังหักอายอยู่
ไอ้หนึ่งประมาณ
ไอ้มีผู้ใหม่แล้ว ไอ้
เอาเลยเนาะ
เออ ไอ้สาธิตเออไอ้สาธิตจะไป เออ
อย่ามายุ่ง
เออ มายุ่งไปสาธิตสตาร์ทรถไปเออ โอเคคัด